หน้าตาย
เก่ง กูน่าไม่รอดสงสารแล้ว เก่ง
เออ
กู ก็ควักลูก ไหวกับมึงกัน
อ่า
โลกกูตั้งเม็ดเจ้คน
ลูกมึงสี่คน
เออ เตดินจะโยหลังอำเภอนาวี เป็ดราย มึงช่วยยกให้ลูกแบ่งให้ลูกกูไว้เต่าเต่ากันอย่าให้เด็กมันรบกันแล้ว
ดินคอย
ไม่รู้
อ๋อ เราไปปั้นดินเพื่อนก็
กูหมดแล้ว เก่ง
เออ
โลตัสมันยกให้ลูกคนน้อง แมคโครให้ลูกคนปี เซเว่นให้ลูกคนกลาง
ห้างของมึงพี่
บัตรสมาชิก
เอาไปน้อย
เอาจะแต้มไว้แหลกปุ๊บ กูน่าไม่รอดแล้ว ชาตินี้บุญกูน้อย กูขอให้มึงจง
ตาย
เอ้ย
อ๋อ เอ้ยนึกว่าตาย มาแล้ว มาน้อยอาจารย์
วัดนาวี
เนี่ยจ้าอาจารย์ปัด
โลกซิดเลย
ไปน้อยอาจารย์
ว่าว่าเจอข้ามันก่อย
อ๋อ เอาไปน้อย
ฉันหัวเจ้า นี่เพื่อโยมตายแล้วเว้ย
กลับตายแล้วครับ
แม่เอ้ยนายดูตายแล้ว
อาจารย์มาแล้วช่วยชวดที่กับ
สวดเลยโยม
กับไม่ใช่มีจองไว้แต่ว่าช่วยชวดทำบุญ
ได้ได้เดี๋ยวฉันสวดให้ กุศลังตามมา หาพยังคาตา ฮาลูอาลูอาลีตาตุมตวงตาตุมตวงอากูอาลีวาลองตาตุมตวงตาตุมตวง
ชาวบ้านนินทาพี่ทองว่าลูกพี่ทองไม่ติดตารางก็ติดคุก
ครับไม่ติดร่างก็ติดยาครับ
ชาวบ้านก็นินทาว่าลูกพี่ทองไม่ติดคุกก็ติดยา
ครับไม่ติดร่างก็ติดยาครับแต่ตอนนี้พี่ต้องส่งลูกเรียน
ลูกพี่ทองได้เรียนเลยคะ
ครับตอนนี้ลูกชายกำลังเตรียมสอบครับ
ลูกชายกำลังเตรียมสอบ
ครับ
จะเข้ามหาลัย
เออเก็บกวดก็ได้ครับ
ไอ้ทองเตรียมสอบ
เออเปรียบไปอีที่น้อยเร็วกันใช่ไหม
หลังจากเตรียมสอบให้ลูกต่อน้อยคิดว่า
นักว่าโตพวงอ่ะ ก็ใช่ไหมปลดเครื่องตุกไปหมดเร็วก็ใช่ไหม ไอ้แกเออกูรู้ไม่ล่อพอไม่รวย กว่าป้าหากินแบบเศรษฐกิจพอเพียงปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก เข้าใจไหมเราตำตำในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ทรงมีนำประเทศเพื่อแพร่มาถึงประชาชนราษฎรทั่วประเทศเดี๋ยวได้พ้น ส่งลูกเรียนจบปริญญาโทไว้ ลูกกูจบปริญญาโทไว้
ลูกกูกัน <laughs> จบปริญญาโทเว้ย
ลูกกูว่างนี้ทำงานเดือนเป็นแสนนานนาน เด็กเดือนคนจังหวัดซื้อรถในแควนมันกันหนึ่งเจ็ดแสนนานนานนาน
ใช่ตรงนั้นนะ
พ้นเลย เจ็ดแสนพ้นกันนาน
สืบสวนไว้